เอ่อสวัสดีครับผมชื่อเผือก แล้ววันนี้ผมก็กำลังจะ จัดการพวกประชาชื่นนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงคนตีกันไม่เลยอันนี้ผมไม่รู้นะว่ารถใครนะครับแต่ขออย่างเดียวว่า ผมเนี่ย รู้จักประชาชื่นมาแน่นอนนะครับเพราะว่า ผมอยากอยู่แก๊งประชาชนมากกว่าครับชื่อ ชื่อเท่มากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะไปหาเพื่อนนะครับ แล้วตอนนี้เพื่อนมานั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันเหมือนมันเป็นเกย์กันเลยครับเหมือนมันเป็นเกย์กันเลย พวกเด็กบ้าน ผมว่าไอ้พวกเด็กบ้านนี่น่าเหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ ปรากฏว่าฟื้นมาได้ครับแล้วผมก็ไปยืนดูไกลๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมผมไม่รู้เลยนะ ตอนนี้ผมขออนุญาตไปนะครับก็ขออภัยด้วย ขอประทานโทษท่านครูประชาชน สุจากกระชูชุกนังโอ้ผ่านวัด วัดก็สวยอยู่นะครับไม่ชื่อวัดว่าอารามนะครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใส่ใครนะก็ขอประทาน บาลจันไปยืนทำเพื่ออะไรตรงนั้นครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันไปไหนอ๋อ โอ้โหอันนี้หน้าเหมือนเด็กบ้านเลยนะครับทรงผมเหมือนผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาเรื่อง เฮ้ยชมเลยอืม ตอนนี้ผมขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ขอโทษนะพี่ที่ฟันเมื่อกี้ ตายแล้ว ตายแล้วกลัวผมจะไปเลย ผมก็จะไปกันนะ โอ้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  รถเป็นอะไรวะเนี่ย รถนั่งของผมเอาไป รถเลย ขับข้าง ตอนนี้เป็น พละ อาชีวะ ตอนนี้ผมก็มาเป็นอินทระแล้วนะ เทพ เป็นพี่ปีอาระนะ นี่ผมเป็นลูกน้องของเขาแล้ว เอ้ย สวัสดีครับผมรูแปง วันนี้ เราจะมาท่องบทสวดอิติปิโสของรูแปงกันนะครับ รูแปงเนี่ยเป็นเด็กที่เอ่อมารยาทไร้มากเลย นี่ครับผมก็แต่งชุดเป็นอันนี้เรียบร้อยแล้ว แต่งชุด skill แต่งชุด ไง นี่ครับ คุณยายครับ ดีไหมครับ นี่ผมก็ต้องขับรถไปหาไออินทระ อ่าไอ้โง่มึงอย่าเสือกเดี๋ยวเพื่อนกูเจ็บบ้าง เตรียมตัวตายได้เลย มึงอย่าเสือกเดี๋ยวเพื่อนกูเจอบ้าง อินทระเท่กว่าเว้ย อินทระมันของแท้ เฮ้ยเอาแกะ ตายเว้ย อืมอืมอืม อินเว้ย ชนเว้ย อินเว้ยอินเว้ยอินเว้ย อินเว้ย อืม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  อืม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  มาหาเพื่อนกัน กลับไปที่โรงเรียนของเป้อารักษ์ เป็นสอหอดีกว่า สอหอนี่เป็นตำรวจตำรวจเป็นใหญ่เลย หาสกิลรถมอเตอร์ไซค์ จะมีรถมอเตอร์ไซค์ขับซิ่งไปที่เขตตะวัน มีอันนี้ด้วย
แก้มนพเก้าไหม
อืมอืมอืม
สายอะไรอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
สายแบก สายแบกจากหนึ่งเหรอ
สนุกเลยหาย ปีนหัวเพื่อน กระทืบหัวเพื่อนให้เละเลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ